แข่งเรือนะประเพณีการแข่งเรือยาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะ
เอาละเว้ยเอาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาไว้ทั้งสามลำเอามาดูกันครับยังคู่ขี้ยังสูสียังดูดีกันมาเปิดใบพายอัดกันเข้ามาอัดกันกันแน่ๆอัดกันกันแน่ๆเอาละเว้ยเต็มถังเต็มที่เต็มเวลาเรียบร้อยเอาละเว้ยเอาละเว้ยคุณโจเอาโจทิ้งกันหน่อยโจทิ้งกันหน่อยในในหมดท้ายแล้วหมดท้ายแล้วมันเด็ดยากกันหน่อยมีเท่าไหร่อัดกันเข้ามาเอาให้น้ำกระจายพายกระเจิงระเบิดเปิดเทิงกันออกมาเอาละเว้ยมาแล้วเว้ยดูท่าแล้วทิ้งตัวมาก็แล้วแซงโค้งได้ไหมแซงโค้งได้ไหมมันไม่มีทางโค้งมันมีแต่ทางตรงเอาละเว้ยมันมีแต่ทางตรงตรงก็ตรงตรงก็ตรงโค้งไม่มีโค้งไม่มีเอาละเว้ยเอาละเว้ยสามสี่สามสี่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 ขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยยังคู่กี่ไหมเอาเลยนะมันดูเลยนะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยคุณโจเอาอีกเลยไม่ถึงร้อยเมตรไม่ถึงร้อยเมตรมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่อัดเข้ามาอัดเข้ามาเอาไปสีเอาสีเอาสีเอาสีเดินเข้าเข้าสีเข้า
ราชสีห์เรือตะวันตกนี่ราชสีห์ ก็ตามลำดับนะครับ เรือที่เข้าที่หนึ่ง แม่สามสีเข้าที่สอง ย่าสายบัวลอยเข้าที่สาม ราชสีห์นิคมครับ ก็ได้ลำดับที่หนึ่งสองสาม บิ๊กเฉลิมพรได้ลำดับที่สี่นะครับ แต่ในเที่ยวนี้ไม่ลงแข่งขัน กรรมการ
ผมว่าน่าจะ พบกลับมาคู่ที่ร้อยสิบครับ ตอนนี้เทียบทุ่นแล้ว กำลังจะพ่วงหัวเรือเทียบทุ่นแล้ว เที่ยวเมื่อกี้เที่ยวที่ร้อยยี่สิบแปด เอาหัวเรือชนกันจะคุยกันนะ เออ
ครับขอบคุณผู้นำทีมเรือ ทั้งสี่ลำนะครับครับแม่สามสียาสายบัวลอยราชสีห์นิคม บินเฉลิมพร
ประเภทขอได้จบร้อย
ต้องเร็วต้องตีต้องตีเอาต้องเอาชนะได้เรือที่รักดาวตะบนนี่ขอ
ไม่เหลืออีกกี่นาทีนะไม่เหลือกี่นาทีต่างคนต่างจ้องต่างคนต่างมีต่างคนต่างไปเอาต่างคนต่างก็ต่างคนต่างต่างคนต่างไปเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหสุดยอดนะครับคู่คีสูสีกันมากครับ เป็นไงของหวังเลย ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือในร่องน้ำน้ำเงินครับปูคุณคง ชนะไปครับ ในเที่ยวนี้
น้ำเงินชนะนะครับล่องน้ำเงิน ใส่เสื้อสีแดงนะ ชนะ
ต่อไปจะเป็นเที่ยวที่ร้อยสามสิบครับ ชิงชนะเลิศสี่สิบฝีพายขอเที่ยวที่สี่เที่ยวสุดท้าย เรียกเข้าเลยนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต่อไปเป็นเที่ยวที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่สิบฝีพายขอเที่ยวสุดท้ายครับ ร่องน้ำที่หนึ่ง
ไป
ธิดาไทยทองเชิญ
ครับร่องน้ำที่หนึ่งธิดาไทรทองร่องน้ำที่สองนางฟ้าวราพร ร่องน้ำที่สามเจ้าแม่ไทรทองร่องน้ำที่สี่คุณที่สองครับเรือกำลังโถเทียบทุ่นแล้วครับ
ครับผมเรียบตู้นะท่านผู้ชมที่เคารพครับคู่นี้ มาดูผลว่า ยังจะเป็นตามคะแนนที่ผ่านมาได้สามรอบหรือไม่ ขอบคุณท่านผู้จัดการขอบคุณฝีพายครับที่ลงทำหน้าที่ได้เต็มที่นะครับอาจจะมีการล่าช้าบ้างนะครับก็คงจะต้องมีการปรับแก้กันไปนะครับ
ขออนุญาตอาจารย์ประชุมตอนนี้รถแห่ของกระทิงแดงไปรับได้ฟรีนะครับมีรถแห่มารอบนะครับท่านผู้ชมนะครับไปรับกระทิงแดงได้ฟรีนะครับที่มีรถแห่ผ่านไปนะครับ
เป็นรอบ
ขณะนี้ไปฝั่งโน้นนะครับรับฟรีครับ
เป็นรอบสมนาคุณขอบคุณเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นสามสิบ
ยังไม่รู้ใครแซงอยู่โค้งกันดูนะครับดูน้ำเงินไหนน้ำเงินนอกใครจะเข้าก่อนกัน
ว่าแล้วมาดูที่ส
องกับที่สามกับที่หนึ่งที่ได้ใจทองลอยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ลอยมาแล้วครับ
สองกับที่สามเจ้าแม่ไทรทองกับคุณที่สองเจ้าแม่ไทรทองคุณที่เจ้าแม่ไทรทองคุณเจ้าแม่ไทรทอง
ขอเสียงปรบมือให้แก่ทีมเรือทั้งสี่ทีมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้ เรือทั้งสี่ลำเข้าเส้นชัยหมดแล้วขอให้ นำเรือเข้าฝั่งขอบคุณท่านผู้จัดการนะครับเรือที่เข้าที่หนึ่ง ธิดาไทรทอง เข้าที่สอง
ธิดาไทรทองเข้าที่หนึ่ง
เข้าที่สองเจ้าแม่ไทรทอง
ที่สองเจ้าแม่
เข้าที่สามคุณฤทธิ์สองเข้าที่สี่
ไทรทอง ที่สามคุณฤทธิ์สอง
นางฟ้าวราภรณ์ครับแต่คะแนน
เข้าที่สี่นางฟ้า
ก็เจ้าแม่ไทรทองก็จะไม่ทันคุณฤทธิ์นะครับธิดาไทรทอง ได้ลำดับที่หนึ่งของถ้วยชนะเลิศประเภทสี่สิบขอ ได้ลำดับที่สองคือขุนฤทธิ์สอง เจ้าแม่ไทรทองได้ลำดับที่สามนางฟ้าวราภรณ์ได้ลำดับที่สี่เตรียมตัวแทน รอรับรางวัลนะครับ ต่อไปยังเหลือเรืออีกสิบหกคู่ครับ สิบหกคู่คู่นี้จะเป็นการแข่งขันกัน เนื่องจากว่าท่าน เอ่อมี ปัญหาในเรื่องของเทคนิคฝีพายนะครับก็เลยมาแข่งช้าแต่ว่า ก็มาถึงคู่ของท่านแล้วนะครับ ในร่องน้ำแดงตรีเนตรตั้งวิเดชาร่องน้ำน้ำเงินขาวดาวเรือง ครับเรียนเชิญท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรือ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องชาวอำเภอพิมายพี่น้อง ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ ที่ ชอบกีฬาพายเรือนะครับ ทีนี้ ของ พวกเราได้ ดูเรือกันก็ถือว่ามันนะครับเพราะว่าเรา ลดระยะ สนามมาร้อยเมตรนะครับก็ทำให้การแข่งขันนั้น ดู มันพอสมควรนะครับ ทีนี้ต้องขอบคุณ น้องประชาชนครับพ่อค้า แม่ค้าที่ได้มา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ท่านรองสมนึกท่านอาจารย์สมใจ
ได้ผม
ปวดปวดหัวปวดหัว
รอความพร้อมรอการเช็คจากท่านกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ
ดูไม่ออก
ท่านอาจารย์สมนึกมณี
ห่างหยดแค่นิดเดียวดูไม่ออก
ท่านอาจารย์ไตรภพบุญพงศ์ท่านอาจารย์สมสมบัติสวัสดิ์รอสักแป๊บครับรอสักแป๊บครับพี่น้อง
โอ
บรรดานิ้วเพ้ชรใจเย็นๆบรรดานิ้วเพชรใจเย็น
มันปลายจมูกมดจริง
ๆว่ามันครับคู่นี้โอ้สุดติดกระดิ่งแมวเลยพี่น้องเอ้ย
ๆมันต้องอย่างที่เรือมีไม้ตบมือหน่อยพี่น้องครับมือไว้ทำไม
ธิดาสายชนนะ
แม่สนุกสุดยอดนะใครตบใครตบมือขอให้ถูกหวย ท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านพิจารณาแล้ว ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรือรอบชิงชนะเลิศแค่คู่แรกก็สุดมันแล้วนะครับท่านพี่น้อง กรรมการผู้ทรงเกียรติ ตรวจแล้วตรวจอีกด้วยความยุติธรรม ผลการแข่งขันเรือ ชิงที่สาม ประเภทก เที่ยวแรกเรือที่ชนะ ได้แก่เรือในร่องน้ำน้ำเงินครับ
อ่า
ธิดาสายทองโอ้โหนิดเดียวโอ้โห
ธิดาสายทองนะล่องน้ำน้ำเงินนะชนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนิดเดียวครับนี่ขออนุญาตสิขอพบ ผู้จัดการทีมเรือ ปู่ขุนคงครับ โอ้โหน่าจะมี
ลุงจำนงพิมพาลีเชิญครับ
เที่ยวสามหรืออะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ลุงจำนง พิมพาลีครับเชิญครับ
ไม่มากครับชนะเรือกันเจียบเดียวครับเรือกันเจียบเดียว
โอ้โห
สุดติดกระดิ่งแมวจริงๆครับไอ้คู่นี้เอาเที่ยวแรกก็ว่ากันไปครับดูเที่ยวที่สองพี่น้องเอ้ยจะดราม่าหรือเปล่า
ครับ
โอ้
แล้วต่อไป ต่อไปนะครับพอพร้อมแล้วเรือชิงถ้วยพระราชทานประเภทสามสิบฝีพายโกถ้าพร้อมก็จะปล่อยตามลำดับนะครับจะปล่อยตามลำดับ ระหว่างพร ระหว่างสมุทรนาวาในร่องน้ำแดง
สมุทรนาวาล่องน้ำแดงนะฮะรอบต่อไป
เทพรัตนาพรในร่องน้ำน้ำเงินเอาเอาละคู่นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาละครับ แล้วเรือ สี่สิบฝีพาย
มาแล้วครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ต้องเชียร์กันแล้วสามสี่หมู่บ้านบ้านพัฒนาบ้านเมืองสิบปีแล้วก็สินสมบูรณ์บ้านพุทธายายต้องเชียร์กันแล้วมาดูเทพรัตนาพรในลงไปเลยไอ้ตรงกำลังลงตังจริงเลยมาเป็นตลาดตาสมุทรนาวาได้หรือไม่
นี่นะ
เอาหรือไม่ดูกันคนนี้เอาเราไว้รอน้ำได้ก็ตีแรงไฟขึ้นมาเลยมาบ้านนี้นะสมุทรนาวาเอาเราไว้รองน้ำเฮ้ยรัตนาพรเอาลงไว้เดี๋ยวนี้มาดูกันมาดูกันเอาเลยสมุทรนาวาจากนั้นจากนั้นทำหรือไม่เอาลงไว้ขยับขยับขยับน้ำมันก็จะตีแรงไปตีมาเอาลงมานี่พุ่งถอยขึ้นมาเอาลงไว้มองหน้ามองหน้าอยู่มองหน้ามองหน้าอยู่แล้วก็หัวพายหัวหัวพายคู่นี้ เอาละเว้ยทีมความมันก็รองน้ำแดงไว้ในนาวาสมุทรนาวาและนาวายังตรงนี้สีส้มคนนี้เจอต้องถึงดูในโลกแล้วก็มวยกันไปในตอนเพชรรัตนาพรดูที่ว่าดูที่ว่าลายเชือกนี้ลายเชือกนี้เป็นเชือกนี้ใครจะเป็นฝ่ายคว้าได้สมุทรนาวาอะไรกันมารัตนาพรไปเลี้ยวรัตนาพรไปเลี้ยว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผลการแข่งขัน เรือ สามสิบฝีพายกอชิงชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่ง เรือที่ชนะได้แก่เรือ สมุทรนาวาในร่องน้ำแดงสมุทรนาวาในร่องน้ำแดง
ล่องน้ำแดงนะครับเสื้อสีแดงนะชนะนะ
ชนะไปครับ ต่อไป เที่ยวที่สองก็ขอให้พายให้ถึงเส้นชัยนะครับอย่าอย่าไปหยุดก่อนให้เหลือเล็กน้อยนะครับขอความกรุณานะครับเพราะเป็นถ้วยพระราชทานครับ เอาเรือที่กำลังเทียบทุ่น ต่อไป เป็นชิงที่สาม สี่สิบฝีพายกอพรพระประธานประเทศอยู่ทอง ชิงที่สามนะครับสี่สิบฝีพายกอ คู่นี้ก็คู่ขี้สูสี นะครับเดี๋ยวเข้ามา ชิงถ้วยพระราชทาน ในร่องน้ำแดงพรพระประธานร่องน้ำน้ำเงินเทพยุคทองครับ ครับเชิญครับ
ภารกิจเรือสี่สิบนะครับแล้วก็เรือห้าสิบห้าครับเที่ยวนี้ ถึงเราแล้วครับ ใครจะทำใจได้หรือไม่ได้คู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานประเภทห้าสิบห้ารอแป๊บครับก่อนหัวใจจะวาย
มาดูสี่สิบสุดท้ายรอบที่สามรองน้อง
บอลบอล
ร่องน้ำแดงพรพระประธาน ร่องน้ำเงินเทพ ทองครับ
ครับก็ถือว่าอกหักจากการเข้าชิงชนะเลิศครับแต่เป็นที่สามก็ถือว่าสุดยอดครับ
ครับ พรพระประธานที่มาจากบ้านไหน
เนี่ยอยู่หน้าเราเนี่ย
เอาเลย
เดี๋ยวหาข้อมูล
ข้อมูลหน่อย
บ้านบ้านวังหินครับ
โอ้มาหาแรงตีเข้ามาแรงตีเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาแรงแดงมาแดงถึงจะโขนแล้วแรงแดงมาแดงถึงจะโขนแล้วโอ้มาทำกันอยู่ไล่ตามจะทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วทันไม่ทันเทพยุงทองก้อนสู้เลยก้อนสู้เลยก้อนสู้เลยพรพระประธานหนีพรพระประธานหนีเทพยุงทองคอเทพยุงทองพรพระประธานหนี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 เข้า ใช่ ไม่รู้ว่าใครหนีใครจะแซง
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินได้พรพระประธานชนะไป ในเที่ยวแรกนะครับ สาม
ครับผู้ชิงชนะเลิศลอยลำนะครับผู้ชิงชนะเลิศ ถ้วยพระราชทานครับ
ขอเชิญได้ไหม เชิญเชิญครับพี่
ก็พรพระประธานนี่นะครับอยู่สายเดียวประเทศยุงทองเจอกันมาแล้วในรอบแรกคู่ชิงชนะเลิศเทคนิคพิมายตำรวจไทยรัฐกับขุนฤทธิ์ก็อยู่สายเดียวกัน นะครับแต่ว่าวันนี้กับเมื่อวานมันไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะเมื่อวานเป็นวันเสาร์
เออเมื่อวานเป็นวันเสาร์
เออวันนี้วันอาทิตย์และวันพระด้วย
ครับแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ทั้งวันเลย
และวันพระด้วยนะ
และบอกว่าเมื่อวานก็ดูสวยดี
แต่วันนี้
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
โอ้โหโอ้โหใจได้
เมื่อวานเมื่อวานเนี้ยเจอกันเป็นสาย
ครับ
แต่วันนี้มาเจอกันรอบชิง
โอ้
ด้วย
วิถีทางของชาวเรือครับหนีกันไม่พ้น
ครับคู่ชิงครับคู่ชิง
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไหลลงมาครับจะรออยู่ปลายช่วงไหลลงมาเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตเชิญ
เชิญครับ
ผู้จัดการทีมเรือ ขาวดาวเรืองครับผู้จัดการทีมเรือขาวดาวเรือง ให้นำบัตรประชาชน ของนายอุทัยสุขา ตัวจริงนะครับมาด้วยมาที่กองบริการ พร้อมฝีพายนะครับพร้อมตัวฝีพายด้วย ตอนนี้ทาง ครับ ก็มีการ ประท้วง กันพูดคุยกันอยู่ครับยี่สิบไม่เป็นไรครับสี่สิบห้าสิบเรามีคู่แข่งขันกันอยู่แข่งกันไปเรื่อยๆครับ
ก็ว่ากันไปตามกติกาเนาะพี่เนาะ นะครับก็พูดคุยกันแล้วเอาละครับผู้ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน เรือสี่สิบฝีพายภายในครับร่องน้ำแดงเทคนิคที่พายตำรวจไทยรัฐครับ
ครับร่องน้ำน้ำเงินคุณฤทธิ์หนึ่งครับ
คุณฤทธิ์หนึ่ง
เจ เอ็น Racing Sport
เอาแล้ว
ทีมที่ชนะสองเที่ยวจะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมเงินรางวัลห้าหมื่นบาท ถ้าใครแพ้สองเที่ยวได้ที่สองหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับผม
จะได้ครองถ้วยของนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรี
ว่าการ
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมเงินรางวัล สามหมื่นห้าครับ
โอ้หายไปหมื่นห้า
หายไปหมื่นห้าเชิงหลาย
แล้วแต่ใจจะไขว่คว้าแล้วกัน
แล้วรองอันดับสองแล้วครับพี่
รองอันดับสองครับรองอันดับสองได้ครองถ้วยของนางฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรองชนะเลิศอันดับสาม
ตอนนี้เล่นสปอร์ตอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินจะไปแล้วแค่นี้หรือไม่แต่เทคนิคหรือไม่ตำรวจไทยรัฐบอกว่าเป็นตำรวจรุ่นสิบเก้านครสวรรค์ครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนต่างไปตอนนี้คุณเล่นคุณเล่นเจเล่นซิ่งสปอร์ตเล่นซิ่งสปอร์ตเล่นไปแล้วแค่นี้คุณเล่นคุณเล่นกันไปทางเลยหายไปแสงสีกันจ้าเอาละครับเขาว่าเขาว่าเขาบอกว่าคุณเล่นนั้นคุณเล่นนั้นมีแบงดีมีแบบดีน้ำยางดีเพราะยางดีแบบดีคงควบแน่นอนควบแน่นอนเอาละครับไปตามมาเทคนิคเทคนิคที่มาไปตามมาหลักฐานไม่ทันแล้วเมื่อคุณเล่นคุณเล่นใจยาวเดียวคุณเล่นใจยาวเดียวตีกันจริงๆไล่กอดคอแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
วันนี้มันวันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์ โอ้โหครับ ผลการแข่งขันเรือ ชิงถ้วยพระราชทานสี่สิบฝีพายประเภทก เที่ยวที่หนึ่ง เรือที่ชนะ ได้แก่เรือในร่องน้ำแดงครับเทคนิคที่มาตำรวจชัยรัตน์ครับ
ร่องน้ำแดงชนะนะครับเสื้อสีส้มนะชนะ
วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ
อย่างที่บอกแล้วครับโอ้โห
ก็เกิดขึ้นได้เลย
ครับ
ครับเดี๋ยว
คอไล่ตะคุบ
อาจจะมีเที่ยวสาม
ไม่แน่แล้วพี่ เอาละ
มาดูยาวใหญ่ดีกว่า
ต่อไปท่านผู้ชมที่เคารพครับเรือยาวใหญ่ครับผมชิงลำดับที่สามร่องน้ำแดงสอนชายวาดเพชรพิมายวีดีสปอร์ตครับ
ชื่อยาวนิดนึง
ครับพบกับเจ้าพายุเพชรบัวเงิน
ก็พอพอ
กำลังลอยลำเข้าเทียบพุ่นแล้วครับ
ขอเชิญครับทั้งสองลำครับ
หลังจากนั้นเดินเทพได้ครับเทพเรซิ่งแปดแปดของท่านวิจักรโพใบหรือ
พบกับ
ชนิดเทพโพใบครับพบกับเจ้าแม่ประดู่ทอง
ดักไป มุมน้ำเงินน้ำแล้วเนี่ย
โอ้โห
มุมน้ำเงินยังจ่ายเงินไม่หมดเลยอ่ะ
ผู้กองโบ้เรือเอกอาจนรงค์อยู่ตรงไหนแต่ท่านสจวิจักรคอยนะ หัวหน้าผู้บรรยายนั่งรออยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เอาละเอาละ
เดี๋ยวให้พี่ออสไปจับตัวท่านสจเดี๋ยวโดดลงไปจากนี้เดี๋ยวเคลียร์
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ตำแหน่งว่างแล้วมั้งเนี่ยอย่านะสจ
โอ้อดพูดถึงไม่ได้เลยชิงชนะเลิศ สี่สิบเมื่อกี้ครับ โอ้โห
จะหยุดโลกเหมือนกันนะ
จะหยุดโลกครับเพราะว่าตามมาตลอดนะพี่เนาะ
หยุดโลกจริงๆครับ
เทคนิคครับ
ครับ
หยุดโลกเพราะว่า เอ่อที่หนึ่ง ของสายก็คือคุณฤทธิ์นะครับแล้วแพ้มาทุกเที่ยว
ใช่เมื่อวานนี้แพ้ทุกเที่ยว
พอมาวัน ครับแล้ววันนี้ก็เที่ยวแรกผ่านไปแล้วครับเทคนิคพิมายได้ไปก่อนหนึ่งเที่ยว
มาแล้ว
แต่คุณฤทธิ์ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไหนอ่ะ โอ้
มาอยู่ใกล้ครับเรือเอกอาจรงค์พันธุ์ไทยครับ
แกรอให้เราเรียกรอรอเรียก
ตัวไม่ได้บอกไว้
แกนั่งอยู่ข้างล่างรอให้เรียก
ท่านสจวิจักรก็อยู่ตรงนี้ครับโสดเจอโสดทั้งคู่เลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
ขอใครไปลงก่อนท่าน
ครับคู่นี้เป็นการพายในประเภทห้าสิบห้าฝีพายทีที่สามครับผมล่องน้ำแดงสอนพายวาดเรือดังเรือดีจังหวัดนครพนม โดยคุณวิชาชิตโชคผู้จัดการทีม
ไอ้
ร่องน้ำน้ำเงินครับ
ใครล่ะ
เจ้าพายุเพชรบัวเงิน
ครับจริงๆแล้ว
เรือดังเรือดีจากจังหวัดบุรีรัมย์โดยนายชาตรีขวัญทองเป็นผู้จัดการทีมครับ
ครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ไม่เคย
อย่าง
สำหรับสนามนี้อยู่คนอยู่คนละสาย
ครับ
ครับ
ครับแล้วที่ ที่ปีเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่เจอกัน
เจ้าพายุเพชรบัวเงินเจ้าพายุเพชรบัวเงินกันได้ลงน้ำบนคนกันแต่ผู้ลีลามาด้วยเฮโลสารพาแล้ว
สารพาจริงก็ไม่ว่าแล้วจะ
ตามทันหรือไม่ตามสายตากอดคอสมัยเดินเสมอกันอยู่ร่องน้ำสีแดงในน้ำสอนไฟว่าสอนไฟว่าเป็นไฟวิ่งดีตะบอลพันสอนรอวิชาดีตะบอลบวกกับน้องเพชรครับประสานกันแล้วว่าแล้วเจ้าพายุเจ้าพายุเราจะแสงไหมร่องน้ำเหลืองเจ้าพายุตามตัดเป็นบุรีรัมย์เริ่มจะกอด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 ได้แสงได้หรือไม่ได้
เอาละครับเพชรมันบอกว่าพายสนามไหนข้าไม่ว่าแต่พายสนามหน้าพายอย่าแตก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สอนไปว่าเปิดไปพายสอนไปว่าเปิดไปพายแต่เจ้าพายุเจ้าพายุไปละอันขึ้นมาเจ้าพายุละอันขึ้นมาสอนไปว่าเปิดไปจะดีต้องขอได้หรือไม่ในเมื่อเจ้าพายุกอดคอแล้วเจ้าพายุกอดคอแล้วสอนไปว่าหมดไม่หมดเพชรเอ้ยเพชรเอ้ยเรือกำลังถูกกอดแล้วจ้า
โอ้ว่าแล้วเธอกำลังถูกกอดไอ้หัวมันคว้าเลยสอนไปว่าคว้าจะดีคว้าจะดีเจ้าพายุบอกว่าดีได้ดีได้ดีได้ดีไม่สอนไปว่าคว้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 าแล้วมันไปเลยสอนไปว่าคว้าปักมาบอกว่าปล่อยให้เรือไหลไหล ไหล เข้า เส้นชัย
ครับผลการแข่งขันเรือชิงที่สามประเภทกห้าสิบห้าฝีพายในเที่ยวแรกเรือที่ชนะสอนพลายวาดครับสอนพลายวาดในร่องน้ำแดงชนะไป
ครับเที่ยวแรกครับแม่มาพายเรือเหล็กแล้วมาพายเรือไม้ก็ต่างกันบ้างแล้ว
สอนปลายวาดนะใส่เสื้อสี สีแดงนะครับชนะนะครับชนะเสื้อสีชมพูร่องน้ำน้ำเงิน
ต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพาย ชิงชนะเลิศเพื่อรับรางวัลถ้วยพระราชทานประเภทยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายครับ
ใครล่ะ
ร่อง น้ำแดงเดอะเทพดายครับ เทพนรสิงห์แปดแปดจากเสาให้สระบุรี
ครับโดยผู้จัดการทีมนั้นครับคุณชลิตเทพโพใบครับ
แต่วันนี้มอบหมายให้กับลูกชายสุดหล่อครับ
ครับสจวิจักรโพใบมาควบคุมแทนครับ
แล้วเทพนรสิงห์นี่ถือเลิกนะเทียบกรชนะ
ครับ วันนี้ครับร่องน้ำน้ำเงินไอ้หนุ่มหน้ามนคนทหารเรือจากหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่ง อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในนามเจ้าแม่
ครับเรือ
ประดู่ทอง
ครับวันนี้ควบคุมทีมงานมาครับโดยเรือเอกอาจณรงค์พานวิไลครับ
ครับเชิญครับนี่ครับ
เรือเอกจะยืนยืนเหมือนทหารเรือเลยนะ
ครับขออนุญาตครับ
คนนิ่งปุ๊บ
ต้อง
ตรงตรงแล้วนิ่งด้วย
ครับ ขอเดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
มา มาถึงเรือคู่ชิงถ้วยพระราชทานห้าสิบห้าฝีพาย